สวัสดีครับทุกคน ทางช่องบ่าวนวลทองนะครับ วันนี้นะทุกคนผมก็อยู่ไร่อยู่นานะครับ อยู่สวนป่าสวนยางนะครับผม โอ้ เหมือนพายุเข้าแล้ว ไม่ลงคลิป นานนะ หลังจากเรา อยู่ไร่อยู่สวนมานี่ก็จะไม่ได้กรีดยางมานี่ก็ สองสามวันแล้ว ฝนตกหำยาง ไม่ได้กรีดสักที วันนี้ก็คงไม่ได้กรีดอีก ดูท้องฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง ว่า ลมมาแล้ว นาตรงนี้ก็ยังไม่ดำ เดี๋ยวปีปีหน้าปีฮือก็จะ เนรมิตตรงนี้ให้เป็นบ่อปลาแล้ว นาก็จะเลิกทำแล้วพี่น้อง ไม่มีเวลาทำ ขุดบ่อเลี้ยงปลาคงดี ตรงนี้ นี่ตรงนี้ขุดบ่อเลี้ยงปลา ให้ดูบรรยากาศ แถว บ้านผมนะ นี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรพี่น้อง วันนี้ก็ พาพี่น้องมาเดินชมบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่สวน ในป่าครับ ว่าจะมากรีดยางวะสัน ฝนก็มาอีกแล้ว ลมวอยวอย โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมเย็นโชยมาเลยนะพี่น้องนะ ก็จะมา ทำอะไรดีอะไร่นาเนี่ยนะ ยางก็ไม่ได้กรีดฝนก็จะตกก็ไม่ทำอะไรเลย ดูลมพี่น้องลม ลมมันจะเอาพายุมาด้วย พายุเข้าอีกสามสี่วันพี่น้อง โอ้ยยุงกัดยุงก็เยอะ อืม เขาอากลากมาแล้ว สงสัยคงบ่ได้กรีดยาง กรีดไปก็ ฝนก็ตกหำ เนาะ จะได้น้ำยาง แมลงปอบินว่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ้านเฮานี่ก็ แล้งก็ ไม่ดีฝนตกหนักก็บ่อยก็ไม่ดี คิดอยู่หน้าพี่น้องนี่นะว่าจะขุดบ่อปลานะ ความยาว ความกว้างของบ่อห้าเมตรหนึ่ง หนึ่งสอง บ่อปลา คันคูสระก็อยู่ประมาณนี้ห้าเมตร ยาวโน่นประมาณห้าเมตร ความสูงสักหกเมตร โอ้คงบ่อได้บ่อใหญ่อยู่ โน่น ความกว้างไปโน่น ความยาวได้อยู่สามสิบเมตรอยู่มานี่มานี่ ถึง ตีนป่ายางมับ มาพี่น้องเนาะ ตอนแรกว่าจะว่าจะขุดปีนี้แหละ ก็ไม่ได้ขุดเพราะว่า แมคโครไม่เข้ามา เข้ามาแต่ฟังไอ้ ไอ้นะ มาแต่ เขาทำพวกเทศบาลทำ ปรับปรุงลอก ห้วยลอกหนอง แต่เขาไม่ทำ บ่อทำอะไรเขาไม่รับงานพวกนี้อืม เลยเอางบประมาณ ขุดบ่อเนาะ ไปซื้อโดรนทันตัว แม่นบ่ล่ะ ปีหน้าว่าฟ้าใหม่ว่ากันไหม โอ้ตรงเนี้ย เอาเอาพี่น้องอ่ะ คลิปนี้ก็มีหยังดอก ไม่ลงคลิปนาน ก็เลย พาพี่น้อง มาเดินชมบรรยากาศ ทุ่งนา ยามแลงๆ อืม ปึ๊บปึ๊บไล่เล็งอยู่ ถ้าขุดบ่อก็เอาต้นลองกองนี้ออกขึ้น บน คันคูบ่อปะบ่อเนาะ ขุด ปึ๊บ ถึงต้นบักซีดาเนี่ยฝรั่งเนี่ย ยาวไปโน่นนี่เนี่ยอ้อมต้นส้มโอไป ไว้ปลูกเถียงนานอนเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นอนเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เออกรีดยางว่านไป โอ้ จะตกก็บ่ตกเว้ย ลมอยู่นั่นน่ะ คนจะกรีดยางก็ไม่ได้กรีดยาง ถ้าคอยกรีดตั้งแต่เช้าคอยได้แล้วยางวันนี้ มันก็ครึ้มๆอย่างนี้แหละทั้งวันน่ะแต่เช้า โอ้ย นั่น ตกแน่ๆวันนี้ตกแน่ๆตกแท้ๆของแท้ ยางค่อยเพิ่งได้สองมีดเองเนี่ยยางค่อยนะ ได้สองมีดเองนะ ปกติก็สี่มีดห้ามีดนะให้ขายจก แต่บางต้นมันก็เต็มโพแล้วเนี่ย เต็มโพแล้วเนี่ย อืม สี่มีดก็ได้ขายดอก ร้อยกิโลอีดอก หมดที่แล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่กิโล ยางสองร้อย ชอบบรรยากาศอยู่ใต้อยู่นางสิแหล้วลมมันเย็นสบายหูสบายตา อากาศก็สดชื่นเนาะ น้องเนาะ ต้นยางก็ไม่เสมอกันแล้วต้นเล็กต้นใหญ่ มันเป็นดินทุ่งนาเนาะมัน มันแน่น ดูไกลๆนี่มันแบบต้นเล็กต้นเล็กๆกันเนี่ยมาดูใกล้ๆมันต้นใหญ่เนาะพี่น้องนะ ยางเก้าปี โอ้ พี่น้องรับชมอยู่ประเทศไหนเนาะเนี่ย ประเทศไทย ญี่ปุ่น อเมริกาลาวเวียดนามกัมพูชา เออฝนร้องมาแล้ว นานที่ก็ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีเวลาลง นี่ปล่อยไปสักปีสองปีแล้วก็ ฉีดได้แล้วนะ ที่จริงมันก็กินได้นะ ให้มันอยากให้มันต้นมันเบ่งๆหน่อย น้ำยางจะได้ออกเยอะๆอืม โอ้โห นี่ครับ นี่แหละ ชีวิตเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาชาวสวน เมืองไทยเป็นอย่างนี้แหละครับ อาชีพหลักสวนยางนั่นแหละ จะพออยู่ได้ อืม เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นไปนอนแล้ว ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว นอนเลยดีกว่าฝนจะมาแล้ว โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดีครับ Good night.